ชื่อบริษัท อีสเทิร์นเอเจนต์จำกัดค่ะ พี่ชื่อปัทนาชื่อปากวลา เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากสมุนไพรนะคะ ก็จะมีแชมพูครีมนวดผมเจลล้างหน้าสบู่ก้อน แล้วก็ครีมกันแดดค่ะ คือตอนแรกพี่เป็นนักศึกษา วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง แล้วทีนี้พอจบมาก็ไปทำงานโรงงาน แล้วก็เลยคิดว่าเราเรียนมาเรามีวิชาความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ก็เลยเลือกที่จะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับแบรนด์เครื่องสำอางคือตอนแรกก็ทำเป็นผู้ผลิตผู้ผลิตเพื่อดีเป็น โอ อี เอ็ม อะค่ะ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นผลิตและจัดจำหน่ายด้วยจำหน่ายด้วยชื่อแบรนด์ของตัวเองก็คือชื่อชาลี ก็จะมีสูตรเรื่องสูตรเป็นหลักเพราะว่าสูตรบางครั้งมันไม่ stable เราก็ต้องมีการปรับแล้วกว่าจะได้สูตรหนึ่งสูตรออกมาก็ใช้เวลาสี่ห้าเดือนพอสี่ห้าเดือนแล้วก็ทำกว่าจะได้ออกสู่ตลาดมันก็ใช้ระยะเวลานานแล้วก็มันก็ต้องเสียเวลาในการเสียเงินในการลงทุนด้วย ก็ช่วงนี้ ธุรกิจเครื่องสำอางกำลัง กำลังบูมแล้วก็ดีขึ้นทุกปีก็เลยคิดว่า แล้วก็ช่วงนี้อย่างผลิตภัณฑ์ของพี่เป็นเครื่องสำอางจากสมุนไพรแล้วช่วงนี้คนจะให้ความสนใจกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรก็พี่เลยคิดว่ามันน่าจะมีการต่อยอดได้ดี